สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะค่ะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกับบ่เว้าหลายยายห่าง ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางเลขดับบน เลขดับบนของแนวทางพ่อใหญ่คำแสงเนาะพี่น้องเนาะพ่อใหญ่คำแสงบอกว่าดับบนงวดนี้ดับ4เด้อว่าซั่นงวดที่แล้วเพิ่นดับ7เอาอยู่ได้อพี่น้อง มา4 4 6เนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าดับ4บนว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้ผู้ใดมัก4ก็จวดจ้าดได้คือเก่าเนาะอันนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ สำหรับแนวทางเลขดับพ่อใหญ่คำแสงเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางตามต่อแนวทางเลขเด่นชน10ล่างวัดดวงอยู่ที่6ก็สั้นงวดที่แล้วเพิ่นให้2กับ4เนาะค่ะ มา4เนาะพี่น้องงวดนี้เม็ดเดียวแกนๆ6 6มาหลัก10ว่าสั่นพี่น้อง6อะไรดี60แล้วเนาะพี่น้องเนาะ6อะไรดีว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะ มักตัวใดก็จังจวดจ้าดนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดเงินจันเกี่ยวว่าสันพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเลขมีที่มาเด้องวดนี้ว่าสันเลขตัวนี้มีที่มาพี่น้องคันมากกะจังพิจารณานำเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า108 108เลขอะไร108เลขดังเด้อพี่น้อง08คือเลขดังงวดนี้นะคะ พี่น้องค่ะ08เลขดังเด้อพี่น้องเด้องวดนี้ผู้ใดมัก08ก็หาไว้ตะเว้นเว้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหลวงนิดว่าซั่นหลวงนิดแล้วบอกว่าเด่นอยู่ที่2เนาะค่ะ28 20 29 742 529 820สำหรับแนวทางของหลวงนิดงวดนี้ผู้ใดมักกะพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง ล่างแนวทางล่างของแอดสายฟ้าแอดฟ้าใหม่หรือว่าแอดปุยสกกาวเนาะค่ะ เด่น5ล่าง เน้น58กับ56 52เป็นตัวรองเนาะค่ะ เอาพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ56ก็น่าลุ้นเด้พี่น้องก็จะว่าได้6ล่างแย่ไพ่ก็ได้5ล่างเนาะพี่น้องเนาะ56ก็น่าลุ้นเนาะค่ะ8ติดดับแย่ไพ่เนาะ8ติดดับแย่ไพ่2ติดดับอาจารย์ชนะพลผู้ใดมักตัวใดก็จวดจาดได้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ว่าไปตามสูตรเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดปลายทาง ความทรงจำว่าสั่นเลขเด่นเพิ่นพี่น้องยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะค่ะแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอเป็นแนวทางเลยคันเลขหลายแน่ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องบ่ได้อ่านให้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอันนี้กะ แคปหน้าจอเลยแนวทางของแอดต้นใหม่เนาะ เพิ่นบอกว่าเด่น5กับ0ชุดวินเอาไปที่501 50813เนาะค่ะเบิ่นหามว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะผู้ใดนักแนวทางของแอดต้นใหม่เนาะ ชุดเต็มยายไพ่ก็บ่ได้อ่านให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะพิจารณาได้เนาะค่ะเนาะ แอดต้นไม้จ้าว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางซอสนามบินน้ำว่าสั่น ซอสนามบินน้ำเพิ่นมีแบบบนล่างเนาะค่ะบนเพิ่นเด่นอยู่ที่265ล่างเพิ่นเด่นอยู่ที่258เนาะค่ะ แคปหน้าจอได้เลยเนาะพี่น้องเนาะซอสนามบินน้ำ2ตัวบนล่างเนาะค่ะพี่น้องพิจารณาได้ข้างเทิงมี3ตัวเนาะจ้ะ ล่างมี2ตัวเนาะพี่น้องเนาะล่าง2ตัวบนไม่มีเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางซอสนามบินน้ำเนาะ ใครมากระจังพิจารณาได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางย่อยยิงปากกาแดง ย่อยยิงปากกาแดงงวดที่แล้วบ่เข้าเนาะพี่น้องมาตามต่อจ้างวดนี้มาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งทางนี้เนาะ เพิ่นให้มาชุดเด่นอยู่ที่ว่าสั่น135 453 653เนาะจ้ะ357 3537กันเบิ้ลกับ33 22 55เด่นอยู่ที่3กับ5ย่อยยิงปากกาแดงเนาะพี่น้องเอามากระจวดจาดฟาดบึมน้ำเพิ่นได้เลยเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง คนสุราษฎร์หายไปโดนเนาะพี่น้องเนาะคนสุราษฎร์หายไปโดนผู้ใดมักแนวทางเลขวิ่งเลขเด่นคนสุราษฎร์ก็แคปหน้าจอเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่า3ตัวอยู่ที่647 831 7 472 038 2ตัวอยู่ที่38 64 50และ32อันนี้คือแนวทางเทิงแนวทางล่างอยู่ที่30 43 72 57 04และ77อันนี้คือแนวทาง คนสุราษฎร์เนาะพี่น้องเนาะ มากะจังจวดน้ำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง10บนว่าสั่นงวดที่แล้ว10บนหลุดเด้อพี่น้องเด้อ10บนงวดที่แล้วหลุดมาดูต่อจากงวดนี้เพิ่นจะมาบอ1 0 0 1 9เนาะค่ะ หลุด4งวดแล้ว19งวดหลุด4งวดแล้วว่าสั่นเพิ่นว่ามาเบิ่งงวดนี้สิเดินดีหรือสิหลุดเนาะค่ะเนาะ สำหรับ10บนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางรับเฉพาะวงในเนาะ รับเฉพาะวงใน26 27 36และ37เนาะค่ะเลขรับเฉพาะวงในเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาสูตรเลขป่าท่องว่าสั่นพี่น้องเด่นอยู่ที่569 341 69 60 60เน้นล่างว่าสั่นพี่น้อง41น่าจะเป็นแนวทางเทิงเพิ่นบอกว่า60เน้นล่างว่าสั่นเนาะ เอามากับพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะตรวจจัดได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ณลาลิน3ตัวบน2ตัวบนล่างเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า3ตัวบนเน้นอยู่ที่275 175 186เนาะค่ะข้างล่าง บนล่าง2ตัว71 75และ86เด่น7กับเด่น7รอง8เนาะค่ะสำหรับแนวทางของอาจารย์นาราลินเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมักแนวทางอาจารย์นาราลินก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางล่างอย่างเดียวเนาะ ล่างอย่างเดียวเด่นอยู่ที่802เนาะค่ะแนวทางของเด่นล่างเอ็ดพฤหัสเนาะค่ะ80 84 86 00 04 06 20 24 26เลขบ่ติดดับอยู่ที่แถวกลางเนาะค่ะ00 04 06เท่านั้นเนาะค่ะถ้าเลขติดดับยายไพ่กับ8ติดดับอาจารย์ธนพลกับ2มากระจวดจาดที่เก่าอันนี้เว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เว้าให้ฟังเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดมักกะจวดจาดนำเพิ่นใดคือเก่าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางนมผู้ท่อนนมผู้ท่อนนี่เป็นแนวทางที่เพิ่นเอาเลขวิ่งสายทหารมาได้พี่น้องนมผู้ท่อนเนาะค่ะ นมผู้ท่อนชุดเต็ม3ตัวบนวสันพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่า904 908 804 148 189 240 140และ109เนาะค่ะสำหรับแนวทางนมผู้ท่อนเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับ10หน่วยข้างเทิงวสันพี่น้อง อาจารย์ท่องก่อนบอกว่าดับ10หน่วยบนถ้าดับ10หน่วยบนทันเลขแยกไพ่สีติดดับเนาะพี่น้องเนาะ ให้เหลือแต่3ตัวเดียวเนาะค่ะ
ได้แล้วให้ นะ
แซ่น้ำกรดยังวะ
โอ้บ่มีจักโตบ่
อาจจะยัง
ปิดเหมือนเลยบ่
ยัง เพิ่นให้มาเพิ่นว่าจังสี่บัดที่นี่ ถ้า1กับ0ติดดับบนเนาะค่ะเนาะถ้า1กับ0ติดดับบนให้เหลือ3เลขเด่นยายไพ่0กับ1เด่นมาก สั่งบ่ได้ดอกเขาเขาเจ้าบ่ขาย
กินหยังจ้ะ
ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ดองท่องแดนนาคีเนาะค่ะพี่น้องเนาะอาจารย์ทองแดนนาคีให้มาว่าซั่นพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่า เบื่อเว้ยน้ำประสานเนี่ย วิ่งบน6วิ่งล่าง2ว่าซั่นเอาพิจารณาได้สำหรับอันนี้ติดดับอาจารย์ธนพลเบิดเลยเด้ บน6ดับ6บนเนาะ ดับ2ล่าง ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งเด่นบนเพิ่นว่า2 4 5 6 3 4 6 3 5 6 5 6 4 6 5 3ข้างล่าง0 2 4 2และ2 6 24 26เนาะพี่น้องเนาะเอาพิจารณาได้ค่ะพี่น้องอ่านผิดอ่านถูกขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดพีเนาะพี่น้องเนาะ
มันสิได้สร้างเบิ่งบ่นั่นก็บ่ต้องซัก
พิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ
น้ำหนักมันสิเกินอยู่ เดี๋ยวมันมี
เพิ่นให้มามีเด่นอยู่ที่07และ78เนาะค่ะ ตัวรองเพิ่นอยู่ที่3168เนาะค่ะสำหรับแนวทาง2ตัว อาจารย์แอดพีเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง10หน่วยบน10หน่วยบนแนวทางของรามอินทราเนาะ เอ้าคือบกไว้แต่นำ10หน่วยบนรามอินทราพี่น้องแคปหน้าจอเลยยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะหลัก10บนและหลักหน่วยบนรามอินทราพี่น้องจ้าแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะเนาะ มากระจังจวดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดก่อนเพิ่นบอกว่าเพิ่มอีกแนวว่าสั้นเด่น2 2มาหลักหน่วยว่าสั้นเพิ่นบอกว่าหา2 2หาเด้อว่าสั้นเพิ่มอีกเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางของแอดก่อนบนอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับล่างเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขติดล่างแอดนาคิโนเนาะค่ะ0457มาโตสำหรับแนวทางเลขติดล่างแอดนาคิโนเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเม็ดเดียวแขนๆเด่นอยู่ที่5รูด5 059เนาะจ้าเน้นๆ51 52 57และ58มักกับพิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอสเฮงเฮงเนาะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเลยมีทั้งทึ่ง3ตัวบน2ตัวบนและ2ตัวล่างสำหรับแนวทางของเอสเฮงเฮงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มักกะพิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เข้ามาปิดท้ายโดยแนวทางชุดเต็มบนล่างแนวทางของแอดพฤหัสเนาะพี่น้องแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะ อย่างเพิ่นบอกว่าปิดเฟซถาวรว่าสั่นชุดเต็มบนล่างของแอดพฤหัสนะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่กะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า